ควายเกิดมาเป็นบุญค้ำ นำทางไถดอกคาดไร่พี่น้องเอ้ย ใช้ไถนาก็ได้ ใช้ไถไร่ก็แฮ่งดี ตั้งแต่กี้บ่สะดวกสำบายหลาย ทั้งแม่ยิงทั้งพ่อชายคาดไถดอกดำกล้า จูงควายมาตั้งแต่เช้าเอาแฮงควายแต่เช้าตรู่ บ่ได้นอนขดจิจู้อยู่ในห้องดอกบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่บ้านหนองกุงพี่น้องอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งสายดำอีกคอกหนึงพี่น้องโอ้เห็นแล้วบ่ธรรมดานะครับแต่ละตัวแต่ละตัวสูงกว่าพ่อเลี้ยงอีกพี่น้องครับผมเอาเดี๋ยวบ่เป็นการเสียนาฬิกาพี่น้องไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับผมเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้รบกวนแนะนำตัวนะครับผมชื่อว่าจังไหนเนาะ
ผมผมบาแซมนะครับบ้านโคกกุงครับผม
ครับผม
อำเภอสีชมพูบ้านน้อยนี่แหละครับ
ครับผม เอาบัตรที่นี่มือนี่บ่าวแซมมีจักโตครับผมนี่
อ้าว มีสองตัวครับนี่พ่อพันธุ์หลักครับผม
อ๋ออันนี้พ่อพันธุ์หลักครับผม
ครับผม
สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยห้าสิบหกครับผม
สูงร้อยห้าสิบหกบวกลบเนาะครับเนาะ
บวกลบครับ ครับผม
ครับผมเป็นควายผูติครับผม
โอ้ควายผูครับตัวนี้
โอ้เป็นควายผูผู้ปากเป็นกระบะควายเถิกเนาะครับเนาะครับผมโอ้ใหญ่อีหลีครับสูงใหญ่
อืม
นะครับผม
เนี่ย
บัตรที่นี่ตอนนี้คือผสมหมดติครับผม
ผสมเป็นแล้วครับผม
อ๋อผสมเป็นแล้วตอนนี้นะปัจจุบันเท่ากับเปิดรับผสมอยู่
รับจ้างผสมน้ำบ้านนี่แหละ ครับผม
อ๋อครับผมบัตรที่นี่เขาเอิ้นว่าควายสายใดครับเนี่ย
จับนะครับผสมกับลูกผสมมาแล้วครับเนี่ยมันบอกจับลอยดอกลูกผสมมาแล้ว
อ๋อครับผมเป็นลูกผสมมาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นจับกับผสมกับมูล่าว่าสันว่าเป็นควายผูเป็นควายพอพันธุ์โอ้ใส่บักไงเลยสูงร้อยห้าสิบกว่าห้าสิบเท่าไรก็ครับ
ครับผม ห้าสิบหกครับ
สูงร้อยห้าสิบหกพี่น้องป๊าดควายตัวนี้อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นเอาถามเรื่องราคาก่อนจังสิเบิ่งเรื่องรายละเอียดบัดนี้
อันนี้เปิดให้เกษตรกรครับไปพอคุ้มฝูงเอาไปพัฒนากับสายบ้านๆ
ครับผม ครับผม
เปิดบ่แพงเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ด
ครับผม
เป็นยังไงพี่น้องได้ฟังราคาเป็นตะเตะขี่ใส่งัวบ่พี่น้องโอ้ยบ่อยากเว้าจากไอ้เล็บเบียงย่ำเกี่ยวเข่าเนาะครับเนาะราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องกับควายความสูงสูงร้อยห้าสิบหกวันนี้ป๊าดโถเอามาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผมเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมเม่งสีให้เบิ่งด้านหน้าจังหน่อยควายพอเอ่อพอพันธุ์พี่น้องครับหน้าโนกะโหลกหัวโตนี่บ่ต้องสืบหน้าใหญ่อีหลีพี่น้องครับผมอันควายหน้าใหญ่เป็นตะเลี้ยงพี่น้องแต่ว่าคนหน้าใหญ่บ่เป็นตะเอาเด้พี่น้องเสียเงินเสียทองอย่างเดียวเด้ เบิ่งข้อพี่น้องป๊าดข้อกะใหญ่ไหล่กะกว้างอันนี้ถือว่าเป็นควายพอพันธุ์เนาะครับเนาะครับผมกับความสูงสูงร้อยห้าสิบหกราคาที่บ่าวแซมเราเปิดไว้คือ
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดไหมพี่น้องป้าตัวเอาขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
โทรมาสอบถามนะครับศูนย์
ครับผม
แปด เจ็ด ศูนย์สาม
ครับผม
แปด หก ศูนย์ สอง สอง ครับ
ย้ำอีกจักเทือนะครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม แปด หก ศูนย์ สอง สอง ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์มือถือนะครับนะ
ครับเบอร์มือถือครับโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับผม
หรือ ครับผมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเบอร์มือถือหรือเบอร์เมียถือก่อนครับ
คุณจุงควายครับถือเนี่ยครับ
หยุดกักเลยวะ เป็นเบอร์มือถือก็ได้เบอร์เมียถือก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากโทรมาสอบถามนะครับเอา
หางลามนะครับหางลามหางเงาเกือบลากดินมาแล้วครับ
ครับผมหางลามหางลึกไข่ร่อนเสมอกันเพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าว่าขันควายผูต้องเบิ่งไข่ร่อนพี่น้องครับผมว่าถ้าไข่มันบิดมันเบี้ยวถือว่าอ่ามันสีหยาบมันสีมึนบ่เป็นตาเลี้ยงบ่เป็นตาเอาไปพัฒนาต่อแต่ว่าควายตัวนี้พอเลี้ยงผู้เบ่งเบิ่งแล้วล่ะพี่น้องครับผมถือว่าใส่ได้อยู่ครับผมความสูงสูงร้อยห้าสิบหกนี่ถือว่าเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มากพี่น้องกับควายพอพันธุ์ ผู้ใดกำลังมองหาควายพ่อพันธุ์พี่น้องครับโตใหญ่ๆจังสิโอ้ยบ่ธรรมดาครับผมอันผู้ปากเป็นว่าโตซ้ำสร้างผู้นี้นี่พี่น้องใหญ่แห้งอีหลีผู้ใดมีเกลือมาแลกสร้างเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมถือว่าเป็นควายพ่อพันธุ์ใหญ่นะครับความสูงสูงร้อยห้าสิบหกนะครับผมเป็นควายมูล่าผสมจับมาว่าสันว่าบ่าวแซมเล่าว่าครับผมถือว่าควายตัวนี้ก็ถือว่าหนังหนาซายใหญ่เหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เบิ่งหางเล่าพี่น้องหางลามหางลึกมากเลย บัดที่นี่สิถามเรื่องควายส่วนมากขันสายพันธุ์เขานี่ส่วนมากเขาจะเป็นหางดอกอันนี้หางดอกบ่ครับบ่าวแซม
บอครับหางดำนะครับ
โอ้อันนี้หางกระบ่ดอกดีครับ
รับประกันนะครับ ครับผมเชื่องเชื่องตัวนี้
โอ้อันนี้หางกระบ่ดอกพี่น้องครับผม
หางดำครับ แมน
เบิ้งเงาหางบักใหญ่ป้าเชิงการกะใหญ่พี่น้องครับข้อกะใหญ่ไหล่กะกว้างครับผมสันหลังกะเป็นสันหลังป่าบูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ปกติขันเบ้าตามควายไทยนี่ครับผมเขาเจ้าว่ามันสิมีอัตลักษณ์ของควายไทยแต่ว่าขันควายพวกนี้บ่มีนะครับเนาะ
ครับผมมีนะครับ
ครับผมสิไปถามหาตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนี่หมดพี่น้องครับผมบ่ต้องไปถามหาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าควายอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ของเขาโครงสร้างเขาเรียกว่าควายไฮบริดควายใหญ่เร็วนะครับบัดที่นี่ควายตัวนี้ได้จักปีครับบ้าแซมครับนี่
สี่ปีกว่าแล้วครับผมจะเข้าหาแล้ว
ควายสี่ปีกว่าสี่เขาห้าปีแล้วพี่น้องครับผมคือว่าตอนนี้เหมาะสำหรับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์โอ้เหมาะขนาดเลยพี่น้องครับผมถือว่าความงามความใหญ่นี่บัดที่นี่ความยาวพี่น้องครับผม ครับผมความยาวนี่ก็บ่ต้องสืบพี่น้องผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟผู้นี้นี่บ่ธรรมดาเด้ความยาวโอ้ยถือว่าเบิ่งเอิกบักเผาพี่น้องครับผมควายสี่ปีเอิกบักเผาก็ยังย่านอยู่แหมเนาะยังย่านยังนั่นอยู่บัดที่นี่ขันเว้าตามเกณฑ์แล้วขันสายตาพ่อเลี้ยงภูเม็งพี่น้องครับผมสิเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึงเนาะครับผมสิเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงขันพี่น้องเฮาเด้อครับผมผู้ใดมีหญ้าหลายๆนะครับผมหญ้าหลายๆปลูกหญ้าไว้นะครับผมมาเอาควายตัวนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์เป็นพ่อคุ้มฝูงนี่พี่น้องโอ้รับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้องครับผม
ครับครับครับ
ราคาเราเปิดเป็นตะฟังครับขายกับว่าได้ขายแพงขายแบบขายธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไปพี่น้องราคาเปิดไว้คือเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ว่าทีครับ
ครับเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
โอ้พี่น้องเจ็ดหมื่นเจ็ดพันโอ้ฟังราคาพอจากเตะขี่ใส่งัวพุ่นละพี่น้องราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผมแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้โทรมาต่อรองบ่าวแซมอย่างเดียวอย่าโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงเด้อพ่อเลี้ยง <laughs> พ่อเลี้ยงรถบ่ได้เด้อครับผมให้โทรมาต่อรองบ่าวแซมเล่านะครับผมเพราะว่าอันใดอ่ามันมีหมองเอากันอยู่เนาะครับเนาะครับผมให้โทรมาต่อรองกันอย่าว่า
ครับครับ โทรมาครับ
กับอย่าว่าถึกแล้วก็อย่าว่าแพงนะครับเนาะให้โทรมาคุยกันก่อนมีเท่าใดก็จังคุยกันเนาะครับเนาะครับผม
ครับโทรมาเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะอันเบอร์เดียวกัน
ครับผมอ๋อเบอร์โทรเบอร์ไลน์บัดที่นี่เบอร์เฟซเท่าเหรียญบ่ครับผม
มีครับผม
เอาเดี๋ยวก็สั่นเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิขอเบอร์เบอร์เฟซแล้วไว้ให้เราส่งให้แล้วพ่อเลี้ยงภูเม็งสิอ่าขึ้นให้ในช่องพร้อมเพราะว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะเพิ่นสนใจก็สิได้โทรมาต่อรองมาคุยกันเพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าว่าคันอยู่ทางต่างประเทศเขาเจ้าว่าโทรไลน์มันบ่ค่อยติดว่าซั่นว่าติดยากว่าซั่นว่าเขาเจ้าเลยอยากได้เป็นเบอร์เฟซนะครับส่วนมากนะครับเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งทายืนอยู่เฮ็ดพึ่งวึ่งปานมันเบิ่งตื้นเสียมแม่นพี่น้องป๊าดใหญ่อีหลีมันครับโอ้บ่ธรรมดาพี่น้องครับผมเออก็ตกลงเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดสนใจนะครับอยากไปพัฒนาต่อนะครับควายตัวนี้เป็นควายพ่อพันธุ์อายุได้สี่ปีนะครับเป็นลูกผสมมานะครับจับกับมูลาผสมกันเนาะครับ บัดที่นี่ราคาที่บ่าวแซมเราเปิดไว้ก็เปิดเป็นตาฟังพี่น้องคันภาษานายห้อยเขาว่าราคาลอดพื้นติครับนี่
อ่า
<laughs> ราคาลอดพื้นมาสั่นพี่น้องครับผมราคาเราเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดแม่พี่น้องโอ้ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแห้งนะครับควายกับตัวบักใหญ่นะครับผมหางสะออนหางกับแข้งกับขานะพี่น้องครับผมขันเป็นตัวเมียนี่บ่ต้องสืบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขันเป็นพ่อพันธุ์กับบ่ธรรมดาก็ถือว่าหายากแล้วตอนนี้เพราะว่าคนเริ่มหันมาเล่นสายนี่หลายแม่นบ่ครับ
ครับผมหลายครับตัวนี้
ครับคนหามาหันมาเล่นสายนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ครับผมพวกสายดำเนี่ยโอ้บ่าวแซมแล้วก็หนึ่งในสายเวทเด้อพี่น้องนะมาเล่นสายดำเนี่ย
<laughs> มันพัฒนาง่ายครับมันโตง่ายๆเลย
ครับผมมันพัฒนาง่ายแล้วว่าครับผมตอนนี้คือคนหันมาเล่นหลายๆเพราะว่าหนึ่งก็คืออ่าโครงสร้างพอใหญ่เนาะครับเนาะครับผมเราก็เอาไปทับกับแม่ดีๆออกมานี่โอ้รับรองกับว่าธรรมดา
แมน ว่าจะใส่แมวบ้านควายไทยครับโอ้แตกเลยครับ
ครับผม อ๋อขันไส้ควายไทยนี่ก็สิออกมาเป็นยังไงครับบ่าวแซมครับ
ลูกมันเนี่ย โอ้ยก็นี่ก็จินตนาการนะผมก็โค้งสร้างไงก็ปัจจุบันมันแหละครับผม
ครับ อ๋อครับผมคันเว้าตามเกณฑ์ก็คือจังผู้สาวไทยได้ผัวฝรั่งเนี่ยเนาะครับเนาะ
โอ้ยปานนั้นแหละครับพ่อเลี้ยง
ออกมามันก็ต้องคือพอแม่นบ่ครับ
แมน
โอ้นี่แหละเขาเจ้าว่าเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กกเนี่ยผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้านพี่น้องครับลูกออก บักสีดาล้นจากต้นเป็นบักเขียบมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> ก็ถือว่าถือว่าอยากให้พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อครับผมควายตัวนี้เอ้าพ่อเลี้ยงภูเม็งสีสรุปรายละเอียดของควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายผูเป็นควายพอพันธุ์ใส่ใหญ่นะครับผมความสูงสูงร้อยห้าสิบหกพี่น้องโอ้หาใส่ได้ครับหางลามหางลึกหางกระบ่ดอกครับผมแข้งขาใหญ่นะครับผมอายุได้สี่ปีนะครับถือว่าตอนนี้เอาไปคุ้มฝูงได้เลยราคาที่บ่าวแซมเราเปิดไว้ เท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะโอ้ราคาเป็นตะฟังพี่น้องครับถือว่าราคาลอดพื้นมากเลยเอาก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแก้วบ่ขัดสามปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแวะสามปีเป็นคนอื่นเด้อเขาเจ้าว่าเอาสนใจก็โทรมาเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผมเพิ่นว่า เงินข้ามแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ได้ส้นพี่น้องครับเงินของเฮาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่เงินบ่ใส่ซ้ำใบไม้ในดงเด้พี่น้องมีเงินมีทองมาซื้อควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งตัวต่อไปบัดนี้ตัวนี้เป็นควายแม่ติครับนี่
ครับควายแม่ฟันคู่แรกครับผม
ฟันคู่แรกพี่น้องครับผมเป็นควายแม่ผู้ปากเป็นว่าตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดนี้นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับบ่าวอย่าง
ร้อยสี่สิบหก
บ่าวแซมครับสูง
ร้อยสี่สิบหกครับผม
ร้อยสี่สิบหก
บวกลบครับ
แม่พี่น้องสูงร้อยสี่สิบหกโอ้ห่างไงอ่างไงควายตัวนี้บ่ธรรมดาเดี๋ยวให้เบิ่งเอิกบักเผาจักหน่อยเนี่ยอ้ามันคือย่านใหญ่แท้เหลียวเบิ่งพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนไหมพี่น้องเป็นควายตัวเมียไล่หนากว้างนี่เขาว่าโอ้ครับผมถือว่ามองมาสมุดมากเลยควายตัวนี้ครับผมบัดนี้นี่ถามเรื่องราคาเลยบัดนี้
ราคาเปิดเอานะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เต้ท่องให้สองเดือนแล้วรับประกันนะครับผมก็บ่ฮู้กันว่า เส้นพอคุ้มฝูงมานะ
ครับผม
เปิดไปแปดสิบเก้าครับผม
ราคาแปดหมื่นเก้าพันครับผมอ่ะบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบหกราคาที่บ่าวแซมเราเปิดไว้คือแปดหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นควายสองสายเลือดมาคือกันคือจับผสมกับมูล่ามานะครับผมออกมาทางไทยจักหน่อยหนึ่งบ่ครับ ก็มีหูขาวอยู่น่าจะออกมาทางไทยจักหน่อยหนึ่งอยู่ครับผมมีหูขาวให้เห็นแต่ว่าแข้งขาดีพี่น้องโอ้ครับผม
มีจากน้อยแน่อยู่ครับผมครับ พื้นดีพื้นดีครับ
ถือว่าไล่หนากว้างบรรทัดหลังก็ดีนะครับบัดที่นี่บ่าวแซมเล่าว่า ตอนนี้คือผสมมาแล้วทับมาแล้วผ่านได้สองเดือนแล้วแต่ว่าแหงบ่ทันได้ตรวจท้องเนาะครับเนาะ
ครับเขาได้ตรวจท้องครับผม
ครับผม ราคานี่เป็นราคาเปิดหน้าคอกนะครับเราก็บ่ได้รับประกันท้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นราคาให้ไปรุ่นเอาว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะครับเนาะครับผมไปรุ่นเอาเองนะครับผมอันนี้คือราคาเปิดให้พี่น้องเข้าฟังแล้วราคาคือ แปดหมื่นเก้าพัน ครับ
ครับผม
แปดหมื่นเก้าพัน เด้อพี่น้องเด้อ แปดหมื่นเก้าพัน กับควายตัวเมียนะครับสายนี่แหละเขากำลังฮิตกันพี่น้องครับผมก็ถือว่าเป็นตัวตึงในงานนี่เลยบ่ธรรมดาเด้ครับเป็นสาวน้อยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อุ้งอิงไปสันเด้พี่น้องครับผมควายตัวนี้ก็ถือว่าน่าพัฒนาต่อมากพี่น้องครับผมหนึ่งคือความยาวนะครับความยาวได้เด้อพี่น้องเด้อความยาวความใหญ่ได้นะครับผม
ไงได้อีกนะครับนี่
ครับ ข้อกะหนาข้อกะใหญ่
ก็ฟันคู่แรกอยู่
ตอนนี้บ่าวแซมว่ามันสิใหญ่ได้อีกเพราะว่าหนึ่งอายุเพิ่งได้
สามปี
ได้สามปีพี่น้อง
ฟันคู่แรกครับผม
ครับผมฟันคู่แรกครับผมอายุได้สามปีแสดงว่าอ่าฮอดสี่ห้าปีก็สูงร้อยห้าสิบนี่คือสบายสบาย
ผมว่าน่าจะได้นะครับผมว่าผมว่ายังไปได้ไกลนะ
ครับผม ครับผมอันนี้คือตามโครงสร้างของเขาพี่น้องครับผมถ้าเป็นควายพวกเอ่อมูลาควายจับนะครับเขาเรียกว่าควายไฮบริดนี่คือมันสีใหญ่เกินโตนะครับผมตอนนี้คืออายุเพิ่งได้สามปีผู้ปากเป็นก็เลยครับผมคันได้สามปีนี่บ่ธรรมดาคันความสูงขนาดนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่คันนอสี่ปีห้าปีบัดที่นี่สีมีอ่างออกบัดนี้ความใหญ่สีเกิดขึ้นและความสูงสีเกิดขึ้นแบบบัดที่นี่ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดอยากไปพัฒนาต่อกับควายแม่นี่พี่น้องครับผมโอ้ถือว่าน่าพัฒนาต่อนะให้เป็นจังหวะสีชมพูบ้านเพิ่มเป็นจังเบ้าผานกเข้าเคลื่อนน้ำพ่มเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ถือว่าเป็นตะเอาอีหลีครับผมมีเงินมีทองมาซื้อควายไปเลี้ยงหางก็ถือว่าหางลามพี่น้องหางเลื่อยเงาเลยเข้าอยู่ครับเขาเจ้าว่าเห็นหางเงาฟวงฝอยอย่าฝ่าปลาบาปลาไหลเขาเทียเป็นแนวงูสิต่อตายบ่ท่านหูเสียงเปล่าเปล่าห้องควายเจ้าของอย่าฝ่าว่าพี่น้องซื้อไปแล้วจังว่าควายเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจุดจุดเด่นของควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมข้อใหญ่ครับผมความยาวได้แข้งขาดี เล็บก็ถือว่าเป็นเล็บกะล่าพี่น้องครับผมโอ้เล็บกะเล็บงามเนาะอันผู้ปากเป็นบ่ว่าตะกะล่าแล้วฮอดว่ากระโปพุ่นแล้วเนาะครับถือว่าเล็บงามครับควายตัวนี้ก็เลยเขาก็สิออกมาทางไทยจักหน่อยแล้วล่ะครับผมถือว่าน่าไปพัฒนาต่อตอนนี้คือซื้อไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเพราะว่าท้องได้สองเดือนแล้วแต่ว่าเราบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับบ่ได้รับประกันท้องให้ซื้อไปรุ่นเอานะครับผมเบิ้งบรรทัดหลังพี่น้องครับบรรทัดหลังก็ถือว่าตรงดีนะครับผมสวยงามเบิ้งท้ายดูบัดนี้โอ้พี่น้องบ่ต้องสืบเงาหางบักใหญ่นึง ครับเงาหางก็ใหญ่พี่น้องเงาหางใหญ่ไล่หนากว้างนี่เขาเรียกว่าควายหนาพัฒนาต่อเพราะว่าตามสายพันธุ์ของเขาจริงๆนี่ท้ายสิบ่เป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
อ่าท้ายจะลึกนะครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าโอ้ถือว่าหนาพัฒนาพี่น้องเบิ้งเงาหางคือจังโอนมาแปะไว้ซื่อๆนี่ไหมครับโอ้เงาหางใหญ่
หางบ่ดอกบ่ขาวด้วยครับหางดำ
นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้บ่หางเขารับประกันหางดำแม่นบ่ครับ
บ่ครับ หางดำครับรับประกันทั้งสองตัวแหละ
โอ้ครับผมถือว่าอันนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดมีเงินมีทองอยากให้มาเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้เริ่มหายากแล้วเพราะว่ายุคเขตของนี่บ่าวแซมเราไปลอยมาไว้หมดแล้ว <laughs> ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาบ่าวแซมเอาเอาเบอร์โทรศัพท์อีกจักเทื่อนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์สามแปดหกศูนย์สองสองครับ
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาพี่น้องครับเบอร์เดี๋ยวเบอร์เรื่องเบอร์เฟซเบอร์ไลน์เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสีแปะให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อเอาบัดที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งสีสรุปรายละเอียดของควายแม่นี่ครับผมควายแม่นี่เป็นควายสองสายเลือดนะครับเนาะเป็นผสมมาแล้วครับผม
ครับผม
ความสูงสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับ
สี่สิบหกครับผม
สี่สิบหกไหมพี่น้องราคาบัดนี้
แปดหมื่นเก้าครับผม
แปดหมื่นเก้าไหมพี่น้องมันเป็นจังได <laughs> ราคามันเป็นแต่เอาแห้งเนี่ยเด้อครับผมความยาวก็ได้ความใหญ่ก็ได้แข้งขาก็ดีลำตัวก็ยาวโอ้เงาหูก็ดีพี่น้องครับ คือว่าเงาหูนี่รัดเงาหูกำมากเลยพี่น้องก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินมีทองมาซื้อควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพิ่นว่าทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเคลื่อนดีพอลีอยู่ทุกบ่มีควายอยู่คอกสิทนได้จังใดพี่น้องครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผมบ่าวแซมมีหยังสิฝากพี่น้องครับบ่ครับผม
อ้าวฝากไว้นะครับผู้ใดได้พอคุ้มฝูงกับมีให้ให้เลือกครับกับแม่แม่ทองนี่เอาไปรุ่นเอาครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ว่าจิตติดทองปติดทองผมก็ไม่ได้ตรวจด้วยกัน
ครับผม
หมอเพิ่นก็บ่ว่างจ้าเถื่อ
ครับผม
ฝากไว้นะครับโทรมาเลยครับทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์อยากได้รายละเอียดไลน์กับโทรมาอีกครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณบ่าวแซมที่ให้มาเปิดราคาให้ควายงามแบ่งปันพี่น้องเฮาครับผมเอาขอบคุณครับผม
ครับผม
ดีครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ควายงามราคาถูกนะครับผมให้โทรมาหาบ่าวแซมเล่านะครับเบอร์ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับผมอยากได้วิตามินเกลือแร่ พี เอ็น พี เจอปัญหาเรื่องควายจอยควายผอมควายบ่เป็นสัดเป็นสัดบ่ชัดเจนก็ให้โทรหาพ่อเลี้ยงนะครับผมวันที่นี่ก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใด มีควายงามนะครับอยากแบ่งปันนะครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลให้โทรมาบอกพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับบ่อยากเอาไปตลาดนัดก็โทรมาพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปเปิดราคาหน้าคอกให้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์พ่อเลี้ยงกับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดครับผมเอาคิดสิเลี้ยงควายดอนขายเป็นควายเขาค่ำเลี้ยงควายดำให้เป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วขายตัวละล้านสองล้านคือบ่าวแซมเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ซาโกรมิก พี เอ็น พี เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด